เตรียมตัวออกเดินทางได้ ฉันพร้อมจะไปแล้วนะ 3 2 1
ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับการอบรมการใช้โปรแกรมแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินนะครับ อบรมอยู่ที่ม.ราชมงคลอีสานนะครับจังหวัดขอนแก่นของเรานี่เอง
อันนี้นกก็เก็บ ที่มันจะส่งให้
ตอนนี้เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับ
การให้
บรรยากาศของการอบรมนะครับ ก็เต็มไปด้วยมิตรภาพและความสุขนะครับ ทีมงานวิทยากรนะครับ ก็ช่วยเหลือผู้เข้าอบรมอย่างเต็มที่นะครับ
นี่คือเมนูอะไรครับ ตักแปลงที่ดิน
การอบรมประเภทนี้นะครับ เขาเรียกว่าการอบรมเชิงปฏิบัตินะครับ ก็คืออยากให้ผู้เข้าอบรมได้รับความรู้ให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยวิทยากรที่มีความชำนาญเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็ไม่ได้ทาสีมากขึ้นเนาะ แต่เขาก็พูดประมาณว่าเขาก็จะ
นี่คือความเอาใจใส่ของคณะวิทยากรนะครับ มาช่วยเหลือผู้เข้าอบรมที่มีปัญหานะครับ หรือไม่เข้าใจในเนื้อหาในการอบรมนะครับ ทีมงานก็ช่วยดูแลอย่างเต็มที่ครับ พิเศษสุดนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ มีนักร้องไมค์ทองคำมาอบรมกับเราด้วย ก็คือน้องโอพิรพลนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงของน้องกันครับ
อ่อนซ้อนหลายยามเจ้าย้ายยา อ่อนซ้อนร่างเจ้ายางยิ้มแต่ละที
แม่ฟังแล้วเคลิ้มครับ
บาดใจคักไว้จนสะบัก
สำหรับใครที่อยากอบรมแบบนี้นะครับ
สะบัก
สามารถติดตามได้ที่ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ อาจารย์วีรพงศ์ .com นะครับ เดี๋ยวค่อยมาสนุกหรือมาอบรมร่วมกันนะครับ